สวัสดีครับผมครับอู่ช่างนงชัยวัฒน์เซอร์วิสกันทรวิชัยมหาสารคามครับ วันนี้เรามาดูแลรถ ISUZU FRR นะครับ210ครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น 4HK นะครับ อาการของรถก็คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ วิ่งมาแล้วสตาร์ทไม่ติดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังใช้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบนะครับ
ไม่เห็นว่ะ
มี2โค้ดนะครับเอาเดี๋ยวมาเร็ว โค้ดครับไปที่ ISUZU นะครับ ECM Power Circuit นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับรถคันนี้รีเลย์เสียนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนรีเลย์นะครับผม รีเลย์ครับ ตัวรีเลย์นะครับจะติดตั้งอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้สินค้าของทางบริษัทเลยนะครับ เป็นของแท้นะครับ
ใส่ใส่
นี่นะครับ
ใส่ใส่ มีใบบ่
มีครับมีนะครับ
มีอะ
เรามาลองทดสอบดูกันครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ใช้รถอีซูซุรุ่นนี้อยู่นะครับ หากว่ามีอาการนะครับ เปิดกุญแจตำแหน่ง on นะครับ ไฟเครื่องยนต์กระพริบนะครับ ให้ลองทดสอบรีเลย์ก่อนนะครับ เป็นระดับแรกนะครับ เพราะเป็นโรคประจำตัวของอีซูซุนะครับสำหรับผมอู่ช่างนงกันทรวิชัยขอขอบคุณในการรับชมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม